เอ้ยไม่ทำผม สวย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 ดีมูได้ปัญญา
เอฟตัวเดียวตัวเดียว
เยี่ยม
สวย
เฮ้ย
เหลือตัวเดียวเสื้อแดงเอาให้อยู่ ถ้าเอาอยู่ผมก็ได้เล่นนะ ไว้ชุบได้ครับ มาละ
มาแล้วนะพี่
มันชุบอยู่มันชุบอยู่
ซ้ายขึ้นแล้ว
โอ้ยวอแม่งเนี่ยโอ้โห
ก็โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ได้ทำการบังเอิญนะครับผมสุ่มไปเจอทีม CGG นะครับผมก็โดยที่เขา stream อยู่นะครับผมก็ไม่รู้นะครับผมเขา stream อยู่นะครับก็บังเอิญสุ่มไปเจอนะครับผมก็แบบว่าดีใจนะครับผมได้เจอทีมที่ผมเชียร์มานานนะครับผมก็วันนี้ก็เลยอยากจะไปทักทายซะหน่อยนะครับผมเห็นแบบชื่อมันขึ้นนะครับผมก็เห็นแบบน้องผมไปเช็คว่าเขากำลัง stream อยู่นะครับผมก็เลยแบบอยากจะไปทักทายซะหน่อยละกันนะครับผมก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมมันจะฮาจะเกรียนยังไงนะครับผม
เดี๋ยวผมทิ้งข้างๆนะ
เมื่อกี้ CGG อะไรวะ
เจอ
อะไร
ดีดีมบูเปล่า
ใช่ใช่น่าจะเป็นดีมบู ไป
แล้วก็เอ็มโมอะไรสักอย่างเลย
ไม่เจดินบู
จำได้ผมเคยดูเขา ชื่อโมเลย ไอ้ว่าผมแปดลูกไปวะ
มี11ลูกอ่ะเอาไหม
ขอหน่อยขอหน่อย
มาเอาแบ่งพี่คนละโลกมา
เอา
ไอ้ก็แปดอะเก็บเสียงแบบ
เอาพี่
หรือว่าเรานะ สองลูก
เจอ CGG อ่ะทุกคนครับผมเจอ
พี่ เอ็ม
CGG ครับทุกคนผมเจอ
ไอเอ
CGG ดีบู
โอเคครับผมก็วันนี้ผมมากดกับตัวจิ๊กนะเจอ
มาเอง
<laughs>
CG บินบูนะ มา
ดังดี
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคน
นี่ครับคนดัง
นี่ไง
ด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็เจอ
เอามือซ้าย มือซ้าย
ตีใหญ่นะครับผมเจอ CGG นะครับผมก็บังเอิญเจอนะครับผมไม่ได้กดดัก
ซ้ายซากุระไม่จริง
stream แต่อย่างใดนะครับบังเอิญเจอนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปยิงเขานะครับไม่รู้จะได้ยิงหรือเปล่านะขอให้เป็นบุญตาหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยพี่มีคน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 มันมาฟังมันฟัง
พี่มีคน
มันฟังมันฟัง
ไออาร์เขาอยู่ไหนวะอาร์
ไม่รู้ไม่ได้เปิด
ผมก็อยากจะไป เห็นตัวเขาหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนก็อยากจะไปแบบเห็นหน้าตาของทีมบูนะครับเขาจะหมดสมจริงเปล่าแต่เขาระดับโปรลีกแล้วนะครับทุกคน
เจอเขายิงหัวหมดตีเนาะ
เออมันใช่หรือเปล่าวะใช่หรือเปล่าวะ
ฮะ
ยิงมันอย่างนี้เลย
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่พี
ฮัลโหล
ใช่ดิบุเชื่อกู
ใช่เหรอ
เชื่อกูใจเขาเล่นสไนจำได้
ใช่นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไงโอ
ใช่ใช่
เสียง
เคเฮ้ย
ใช่ใช่
ทนาย
ผมจะเจอแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามา
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเฮ้ยสองคน
สองคนเรา เลยวันเลยวัน
ใช่ หุ้ย
อุ้ย
โอ้
เหี้ย หุ้ย
เอาว่าโดนแล้ว
กูได้
ไม่ได้มึงเออไม่เบอร์นั้น
เอาวะ กูได้เอ็ม
เอามันอยู่ตรงไหน เอ๊ะเห็นจุดละ
เอ็ม
ไป
เฮ้ยไปแล้วแล้ว
เฮ้ยมันมาชาร์จแล้วพี่
พี่ไปหาอยู่ไปหาอยู่
เฮ้ยดิบูก็ล้ม
ไม่ทัน
เรียบร้อยโดนดีบูยิงหัวแตกเลย
ไป รักกับไปดิบูกับไปดิบูกับไป
เดี๋ยวได้แล้ว
อัพดูกูเวียโดนยิงไปแล้วแข่งอัพ
เฮ้ยอย่าเลยอย่าแม่งดึงหัวโคตรโหดเลยอย่า พี่ระวัง
ระเบิดเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้
เฮ้ย
อุ้ย
โห
ดิบูลบ
อุ้ยอุ้ยโดน snipe โดน snipe
อยู่คนนึงอยู่ตรงไหน
โดน
เนี่ย
พี่เอ็มพี่เอ็มมาช่วยดิพี่
เออ
มีเจอแล้ว
ไปแล้ว
พี่เอ็มไม่กล้า
เฮ้ยเจ็บ
เฮ้ย
เข้า
เจ็บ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 
เฮ้ยมันจะดึงอยู่
เอา
เจ็บชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่เตรียมมา
ชุบอยู่ชุบอยู่
ไปวิ่งไป
เอา
เออ
เอา
ชุบเสร็จแล้วชุบเสร็จแล้ว เอ๊ะไม่ทำผม สวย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 ดิบู
ไป
เอฟตัวเดียวตัวเดียว
ไปพันยา
พี่เอ็ม
สวย
เฮ้ย
เอ้ยปั๊บ
สวย <laughs> ซีจีแตก
เฮ้ยเลยพี่หน้าเหวอเลยพี่หน้าเหวอเลย
อ่า
เดทดูง่วงๆนะเหนื่อยอ่ะ
เฮ้ยมีคนอยู่บ้านกลาง
แม่ผมบอกว่าผมเป็นไข้นะผมก็เลยไม่พูดอะไรนะ
แตกหัวแตก ดาวหนึ่งละดาวหนึ่งละ
ตายรั้วบ้านแตกหรือเปล่าวะ ไอ้หลังเราเลยสิ โดนแล้วฮะ
มาจากไหนวะเนี่ย
ปืนยิงไม่ได้วะ เอ้า ตัวซ้ายก็ได้พี่มันมาชิดแล้ว
เห็นแล้ว โอ้ไอบอลแม่งดีเลยชิบหายครับผม เหลือตัวเดียวเสื้อแดงเอาให้อยู่ เอาอยู่ผมก็ได้เล่นนะ ไว้ชุบได้ครับ มาละ
มาแล้วนะพี่
มันชุบอยู่มันชุบอยู่
ซ้ายขึ้นแล้ว สองตัว
โอ้ไอบอลแม่งเนี่ยโอ้โห ตั้งไอบอลเลย
ใช่เหรอ
เฮ้ยเอาเรียบร้อย
โปรเจกต์ไว้ทะ
สวยได้คอนเทนต์แล้วเฮ้ยมัน stream เขาว่าเดี๋ยวต้องไปอ่าน stream เขาด้วย
นี่เขาจะตีอยู่ตีคนดู
สวย
1,300มีบา
โอ้โห
โดนเลยมีบาโดนเลย
ลากูเอ็มมึงสวยว่ะจังหวะเมื่อกี้เอ็มมึงสวยว่ะ
ผมยิงดิบูล้มได้รอบแรกอะ
สวย ที่ยิงดิมบูไว้
เอ้ย
MP
ผมเนี่ยล้มเลยไม่ไหวพี่
ลากเลย แต่ลากหัวเก่งเนาะแต่ลากหัวเก่งเนาะ
ใช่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 
มีอาวะอาไม่อาว
เฮ้ยคุ้มละตานี้กูคุ้มละกูไม่สนอะไรละมาเด้อโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ยิงที่
ไม่มี น้อย
CGG แตกแล้วนะครับผม
พี่บัสหาบ้านเช่าอยู่แล้ว
เออเหี้ยโอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจอยากซื้อรหัส
เฮ้ย
Free Fire นะครับผมในราคาที่โคตรจะถูกนะครับผมและดีนะครับผมไม่ต้องกลัวเกรียนนะครับผมผมแนะนำเลยนะครับผมเพจนี้นะครับผมแอดมินอาร์ตนะครับผมคนถูกใจก็ประมาณ 20,000 กว่าคนเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับบางคลิปผมก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับผมก็มาโพสต์ขายในนี้เลยนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมก็มาซื้อที่เพจนี้ได้นะครับผมปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับผมก็ไปชมคลิปกันได้ต่อเลยนะครับผม
ข้างล่าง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 ไอ้วอลขาว240
ทิ้งได้ทิ้งทิ้งได้ทิ้ง ทิ้งเหรอวะ
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้วอลไอ้สับนี่หว่า
เอาว่ะ
แล้วเขาลง stream เหรอวะใช่ไหมวะ
ตึงว่ะ สบายใจละ
เออเขายังไม่ลง
เฮ้ยเล่นบ้านแอลได้นะเนี่ย
แล้วทำไมกูดู stream เขา
หรือว่าลง
เดี๋ยวย้อนหลังใน stream ดีมูดีกว่า
เออไปดูย้อนหลัง
โดน
จะเข้าไปฆ่าของฟัง
เป็นที่ระลึก
โดนซ้ำผมก็ติดสตรีม
กูว่ากู โดนโถมแน่โดน FC โถมแน่ เออ
เจอมันป้อมปะ อยู่ตรงนี้ดิ แม่ตอนแรกผมคิดว่าอยู่บ้านของฉันไงตอนแรกอะผมก็ไปบ้านของฉันก่อน
เจอ CGG ดิมต้องตั้งชื่อว่าอะไร เจอ CGG ดิมบูอย่างเงี้ย
เจอนักแข่ง CGG อย่างนี้ก็ได้
เออ ผมเจอนักแข่ง
อ๋อ
เจอตี้ CGG มาเจอกัน
เขาลงห้องซ้อมพี่เขาลงห้องซ้อมเขาลงห้องซ้อม
เดี๋ยว
เขาไม่เล่นแล้ว แต่ได้ยิงดิมโบลงอยู่วะ
อุ้ยระดับทีมแข่งอ่ะแต่แม่งเข้าชาร์จเขา เก่งว่ะเนาะ
เออใช่เขางัดโคตรเก่งเลย
ใช่ เอ็มแม่งอยู่สกไกลเลย ดีนะมึงเอ็มยิงเขาแตก
ไม่ผม ไปบ้านของฉัน
ใช่
อืม
ไงผมคิดว่าผมจะเป็นยังไงอ้ำไง
ไอ้ป้อมอ่ะมันมีตัวเดียวมันมีตัวเดียวนะ
ใช่เหรอ
ตัวเดียวห้าเหรอวะ
เอาปะล่ะ วิ่งวอลใส่เลย
พี่วัดมีว่าเท่าไหร่
10
เยี่ยมอ่ะ
สอง
เฮ้ยมาเลย
เมาพี่ เมาแล้วมาผมลงอ่ะ
แบบวิ่งตั้งไอ้วอลใส่เลยไหมยังไง
แต่ไม่ใช่เกมนี้
แต่ผมรอล็อกหัว
โอ้ยไม่ตายวะไม่โดนด้วย
ไม่โดนพี่
ไปเอาหัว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหัวแตกหัวแตกล้มล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้ม
หัวหัว หัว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 
ระวังนะระเบิดตูด
หัวหัวหัว
อุ้ยไม่ถึงนี่
ดึงกันอยู่
เฮ้ยตรงไหนวะ
สองตัวสองตัวอยู่กับผม
อุ้ยอุ้ยสวย
อุ้ย
ตัวนึง
โอ้ยล้มโอ้ยตีเลยตีแจมตีแจมมันดึงกันอยู่มันดึงกันอยู่
เยี่ยม เยี่ยมดึง
M1 ได้ M1 ได้
เหี้ย
ดึงได้พี่พี่จะวิ่งไปไหน
เอ๊ะ
มันดึงทะลุอันนี้ได้
โอ้ยแม่งเลยไม่ทันวะ
เอาอาร์ต ครบได้ไหม
โอ้โหตีนึง
มันลงมาก่อนอะ
โอ้โห เปิดเมื่อกี้มันตั้งไอ้บอลไงไม่งั้นโดนแล้ว
เออเอา
เฮ้ย อ่ะ ไม่เสีย10คนเลยเหรอ
เดี๋ยวเฮียแม่งอยู่ป้อมตัวเดียวแม่งอยู่กับเป็นตี้เลย
เอาเลย
ไม่คนละตีกันมั้ง
ใช่ แต่ไงว่าเราโดนวงแดก
โหพี่บาสขึ้นไปแล้วอ่ะ
เออเสียดาย
ถ้าพี่เอ็มขึ้นตามนะ
เออ
เออไม่รู้ไง
พี่บาสยิงเจ็บเรา
ยิงล้มไปตัวนึงแล้ว ไม่งั้นหยุดได้แล้ว ปล่อยไปเรามาอยู่แล้วไม่ต้องรีบหรอกใช่ไหมล่ะวิ่งวงบีบมาอยู่แล้ว
ไปหลัง
อาร์ต
โอ้ยแจมอ่ะ
ไป มันเจ็บมากอะ
โอ้ยวงบีบแล้ว
อาร์ตรอเลย สวย
เอา
ตัดเลือดไปก่อน
กลายเป็นกล่องแล้ว
สวยชีวิต
ก็อย่างหินนะ
ไอ้ว่าหมดแล้ว
เอ้าไปจำ
อาร์ตดูทางซ้ายดิอาร์ต
โดนดักหัวโลกเกิน
ที่หนึ่งอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ไหวอะ
โอ้โดนที่หนึ่ง
โอ้โดนดักอย่างงี้ไหมโอ้โหดักอย่างงี้จะไปไหววะ
ไม่ได้ไม่ได้ ที่สองสวย
สวยสวยที่สอง
เหรอ
เย้คุ้มเจดี้บู
เย เบบี้บู ก็โอเคครับผมก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็วันหน้าอาจจะไปเจอทีมอื่นก็ได้นะครับผมก็แล้วก่อนนะครับทุกคนเฮ้ยสวัสดีคนดูดิ
สวัสดีครับบ๊าย
สวัสดีครับ
สวัสดี
บาย
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
ครับ